แบบเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดี Good Practice การติดตามการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานสากล และการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ระดับโรงเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ความสำคัญของผลงาน หรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ปัจจุบัน ผลการประเมิน PISA ที่ผ่านมาของประเทศไทยพบว่า คะแนนการประเมิน PISA ของประเทศไทยนั้น มีผลการประเมินเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านการอ่านค่อนข้างต่ำ ซึ่งเมื่อเทียบกับปี 2018 พบว่าประเทศไทยมีคะแนนการประเมินทั้ง 3 ด้านลดลงอย่างมาก ซึ่งสะท้อนผลด้านการศึกษาของประเทศไทย ในด้านการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนภายในประเทศที่สะสมมานาน ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนบ้านเขาพลวง จึงดำเนินการพัฒนาและมุ่งเป้า ไปที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 ในการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานสากล และเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA โดยพัฒนาผ่านรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาไทย และมีการนำเอาการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ CIP Community Innovation Project Advanced พร้อมนำเอาชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง 3 โมเดลมาใช้ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพของนักเรียนไปพร้อมกัน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฝึกทักษะด้วยแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมิน PISA 100%นักเรียนกลุ่มเป้าหมายมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียน ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ที่สูงขึ้นผ่านเกณฑ์การประเมิน60%เชิงคุณภาพ นักเรียนได้ฝึกทักษะ กระบวนการคิดในการทำแบบทดสอบตามแนวทางการประเมิน PISA ที่หลากหลาย นักเรียนได้รับการพัฒนา มีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบ PISA Style Online Testing และแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมิน PISA ขั้นตอนการดำเนินงาน วิธีการประเมินผล ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ และครูทั้ง 3 โมเดล ประชุมวางแผนการขับเคลื่อนการเตรียมความพร้อม รับการประเมิน PISA จัดทำข้อมูลนักเรียน เพื่อสมัครเข้าใช้งานระบบ PISA Style Online Testing ครูทั้ง 3 โมเดล ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับชุดฝึกพัฒนาการความฉลาดรู้ทั้ง 3 โมเดล นำรูปแบบการสอนแบบ CIP เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ฝึกคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ให้กับนักเรียน นำนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้าใช้งานระบบ PISA Style Online Testing เพื่อจำลองการสอบและติดตามผลการพัฒนาของนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งนำผลจากระบบมาวางแผนปรับปรุง และพัฒนากระบวนการยกระดับตามแนวการประเมินนานาชาติ PISA ปัจจัยความสำเร็จ มีส่วนร่วม หรือการสนับสนุน ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู และครูทั้ง 3 โมเดล ที่ช่วยขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA และตระหนักเห็นความสำคัญของการเตรียมความพร้อมรับการประเมิน PISA โดยเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และผู้ปกครองของนักเรียน ในการติดตามการลงทะเบียน เพื่อเข้าสู่ระบบ PISA Online Style Testing ผลการดำเนิน ผลสำเร็จ ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับการเตรียมความพร้อมรับการประเมิน PISA คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำแบบทดสอบตามแนวทางการประเมิน PISA ที่หลากหลาย คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้น การได้รับการยอมรับจากบุคคลหรือหน่วยงาน จากการดำเนินการพบว่า นักเรียนยังขาดความตั้งใจในการทำข้อทดสอบในระบบ PISA Style Online Testing นักเรียนบางส่วนยังขาดทักษะการวิเคราะห์ และสังเคราะห์ และยังขาดความมั่นใจในการทำข้อสอบ